สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาวิเคราะห์เคสที่น่าสนใจในวงการ VTuber ไทยกันบ้างนะครับ คำเตือนนะครับ เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลที่เปิดเผยสู่สาธารณะเท่านั้น ผมไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีหรือว่าชี้นำฝ่ายไหนนะครับ ก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนได้มี Account หนึ่งในกลุ่ม VTuber Thailand เนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความที่เกี่ยวกับการทำงานภายใต้ค่าย VTuber ชื่อดัง ซึ่งปัจจุบันกระทู้ดังกล่าวเนี่ยได้ถูกลบไปแล้วนะครับ เนื้อหาที่มีคนแคปมาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะ ช่วงกลางเดือนสิงหาคม VTuber ฟ้อนดาวได้ไลฟ์ member ระดับ tier 2 ออกมาระบายว่าโปรดิวเซอร์ของ SSR ดูแลเธอไม่ดีพอ SSR ในที่นี้ก็คือสังกัด VTuber SSR Society นะครับที่เป็นอดีตต้นสังกัดของฟ้อนดาว ไลฟ์นั้นมีคนดูเกือบ 50 คน มีเลจินเข้ามาด้วย เนื้อหาก็จะประมาณว่า ฟ้อนดาวถูกเรียกว่าเป็นผู้หญิงแนวคาเรน น่าจะหมายถึงแบบผู้หญิงที่เอาแต่ใจประมาณนี้นะครับ FC ที่ donate จนหลอดแตกทุกไลฟ์คือหน้าม้าที่จ้างมา โปรดิวเซอร์ไม่สนใจฟ้อนดาวได้ทำรายได้ให้ค่าย SSR เยอะที่สุด แต่สนใจแต่นิชา พูดในทำนองว่าโปรดิวเซอร์กับนิชาติดต่อกันเป็นการส่วนตัว ไม่ได้พูดตรงๆว่ากำลังคบกัน แต่คนฟังก็เดาไปทางนั้นแล้ว ไม่สนับสนุนงาน V กิจกรรม V2 Space ฟ้อนดาวทำเองทั้งหมด ปัญหาเรื่องเงิน donate ไม่เป็นธรรม การส่งสินค้าอะไรต่างๆ ฟ้อนดาวพร้อมขึ้นศาลถ้ามีการฟ้องร้องภายหลัง ฟ้อนดาวได้ลบไลฟ์นี้ทิ้ง แต่หลายคนที่รู้เรื่องนี้เพราะมีคนไปบอกใน Discord V ว่าให้งด donate จนถึงสิ้นเดือน คนที่งงๆก็ไปถามว่าทำไม แล้วก็ได้คำตอบ พอได้คำตอบแล้วก็เอามาเล่าต่อๆกัน จนคนที่ไม่อยู่ในไลฟ์ member วันนั้นก็รู้เรื่อง บางส่วนก็เอามาเล่าให้เพื่อนในวงการฟัง ก็ประมาณนี้นะครับ ฟ้อนดาวคือใครนะครับ เธอเป็นอดีต VTuber จากค่าย SSR เปิดตัวในวันที่ 7 มีนาคมนี้เองนะครับ เธอเป็น VTuber ที่ได้รับความนิยมมากคนหนึ่งในปีนี้เลยนะครับผม เนื้อหาในช่องก็จะเป็นการให้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เกร็ดความรู้แล้วก็ความบันเทิงควบคู่กันไปนะครับ แต่ที่เหนือกว่าคอนเทนต์ด้านความรู้ของเธอคือสไตล์การไลฟ์ที่มี energy แล้วก็ที่สำคัญคือเธอสามารถจำคนดูได้ทุกคนในทุกๆไลฟ์ของเธอทำให้เธอเป็นที่รักของเหล่าแฟนๆเป็นอย่างมาก ไลฟ์หนึ่งเธอก็จะมีคนดูไม่ต่ำกว่า 100 คนเลยนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ แต่ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเธอได้ประกาศย้ายค่ายจาก SSR Society ไปยังค่าย Respark ทำให้หลายคนเกิดความสงสัย แต่ก็ไม่ได้ส่งผลต่อเหล่าแฟนคลับที่ทุกคนก็ยังตามดูไลฟ์ของเธอได้ปกตินะครับ จนเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา SSR ค่ายเก่าของฟ้อนดาวได้ออกแถลงการณ์เพื่อแก้ไขความเข้าใจผิดต่างๆ ผมจะขอสรุปใจความมาให้นะครับ ทุกคนสามารถหยุดและอ่านได้เลยนะครับ สังกัด SSR Society ออกแถลงการณ์ชี้แจงหลังมีการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งสร้างความเข้าใจผิดและส่งผลเสียต่อสังกัดใจความดังนี้ สังกัดยืนยันว่าให้ talent มีอิสระในการสร้างคอนเทนต์ มีการตกลงแนวทางก่อนเซ็นสัญญา พร้อมสนับสนุนการโปรโมทและพัฒนาทักษะต่างๆ ผ่านการแนะนำของ talent รุ่นพี่ที่มีประสบการณ์ ทั้งเรื่อง live stream การใช้แพลตฟอร์มและเทคนิคตัดต่อวิดีโอ สังกัดยังชี้แจงว่าข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมระหว่างทีมงานกับ talent นั้นไม่เป็นความจริง ทุกความสัมพันธ์เป็นแบบเพื่อนร่วมงาน และการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนลักษณะนี้ถือว่าผิดกฎหมาย ทีมงานแจ้งคนที่เชิญ collab และกิจกรรมต่างๆ ให้ talent รับทราบทุกครั้ง และให้ความสำคัญกับสุขภาพและการลาของ talent อย่างเหมาะสม กรณีพัสดุผิดพลาด ทางสังกัดได้ดำเนินการเรียกคืนและส่งคืนให้ talent ต้นทางเรียบร้อย เพื่อรักษาความปลอดภัยและภาพลักษณ์ของ talent สุดท้ายทางสังกัดประกาศว่าจะประสานงานกับต้นสังกัดของผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเพื่อดำเนินการต่อไป หลังจากแถลงการณ์นี้คุณมาด็อกผู้ก่อตั้งค่าย SSR ก็ได้โพสต์ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะตีความนะครับ และหลังจาก SSR มีการแถลงนี้นะครับ ทางฝั่ง RE เนี่ยค่ายใหม่ของฟ้อนดาวก็ได้ออกมาประกาศพักงานฟ้อนดาวอย่างไม่มีกำหนด และงดใช้โซเชียลมีเดียทุกช่องทางแบบไม่มีกำหนดเช่นเดียวกันนะครับ ก็เรื่องราวก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเป็นที่น่าเสียดายนะที่เธอต้องมาพักงานแบบนี้ เพราะว่าเธอมีแฟนคลับที่รักเธอมากๆนะครับจนทำให้เกิดคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมา สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ด้วยดีนะครับเพื่อให้วงการ VTuber ไทยเนี่ยเติบโตได้ต่อไป และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ